พูดถึงโมเดล BCG นะคะ เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจในภาพองค์รวม โดยเน้นเรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะคะ แล้วก็เกิด ระบบการหมุนเวียน คือสามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเอง เราได้นำหลักการอนุรักษ์ธรรมชาติมาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาโมเดล BCG ในการพัฒนาสินค้าบริการ เพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะ จะดำเนินการด้วยการนำทุนธรรมชาติค่ะ แล้วก็ความหลากหลายทางด้านชีวภาพมาสร้างคุณค่ารายได้ การวางแผน การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และสามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ซึ่งรวมถึงการดำเนินกิจกรรมการท่องเที่ยวอย่างสมดุลทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ได้มีการลงนามหรือ เอ็ม โอ ยู นะคะ กับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกขึ้นนะคะ ในการที่จะดูแลเรื่องของการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในแหล่งชุมชนต่างๆ เราก็จะนำความรู้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ ไปถ่ายทอดให้กับชุมชน กรมการท่องเที่ยวมีมาตรฐานการท่องเที่ยวจำนวนทั้งหมด ห้าสิบหก มาตรฐานด้วยกัน โดยแบ่งเป็นมาตรฐานด้านบริการและกิจกรรม ด้านแหล่งท่องเที่ยว ด้านอาชีพและมัคคุเทศก์ นอกจากจะมีเกณฑ์ ตัวชี้วัดเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกและการบริหารจัดการแล้วนะคะ ก็ยังมีเกณฑ์และตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับการใช้ทรัพยากร การรักษาและรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม สังคมและวัฒนธรรม รวมทั้งการสร้างคุณค่าและมูลค่าของผลิตภัณฑ์ชุมชน ซึ่งมีความสอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจ BCG ดังนั้นกรมการท่องเที่ยวจึงพยายามส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเข้าสู่มาตรฐานการท่องเที่ยวไทยมากขึ้น ก็จะสะท้อนเรื่องของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงการสร้างความสมดุลนะคะทางเศรษฐกิจเกิดขึ้น สุดท้ายมันจะสะท้อนถึงการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
ในการจัดทำสินค้าการท่องเที่ยว แต่ละประเภทสามารถนำโมเดลเศรษฐกิจ BCG มาเพื่อปรับใช้ให้เกิดการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างคุ้มค่า แล้วก็ลดผลต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม ลดค่าใช้จ่าย สร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจและการท่องเที่ยว ด้วยการวางแผนการจัดเส้นทางการท่องเที่ยวและการให้บริการต่างๆ ตลอดจนห่วงโซ่อุปทานโดยคำนึงถึงเศรษฐกิจ BCG คือการนำทุนธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพ มาสร้างคุณค่าและรายได้ให้กับสินค้าการท่องเที่ยวหรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นชุมชน การวางแผนใช้ทรัพยากรเพื่อให้ทรัพยากรดังกล่าว สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และการดำเนินกิจกรรมการท่องเที่ยวอย่างสมดุลทั้งสามด้าน ได้แก่ด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งเน้นการพัฒนาไปสู่ความยั่งยืน
BCG เที่ยววิถีใหม่
ท่องเที่ยวและเศรษฐกิจที่สร้างสรรค์
สร้างมูลค่าคู่ความยั่งยืน